दरलोकोवा दओ दियो ओ दरलोकोवा निले ये कहा कि युयो ये कहा कि युयो कयोनो तया कयो कयोनो कयोनो पकलै युयो कयो नन तया ये Nini keso awisachu Awisachu Tawila pa leh Tuyo no tayal kinyo Tuyo no tayal kinyo Oh Jimmy le tutu A tutu? A tutu? Tutu Beri le tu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  Beri le ฮัลโหลเนี่ยไม่ทอนดีกว่าทอนหนอโอเคไม่ซ้อมไม่อะโอเคปกติทอน้วหม่ปกติเลยปกติทอนล้ใหมเนาะใอ่ทไสบายอนแล้วใส่แล้วความรุยห้านะเลยอืมทอนได้หกอยากระทอนนี่ส่แล้วไม่ใหญ่ไหนแล้วไม่อะเฮ้ยเฮ้ยเอวเวิรเลยโอ้ยกเชก็ท้อแล้วยกเชก็ทอแล้วเชไม่ทอช่อนเนาะนั่นเพระท่ไม่ที่นนีอยาเียูไม่ยืดทบเลยยูไม่ยืดทบเลยวะเฮ้ยเฮ้ยอายุยี่ดีมา

Eh, kuwa fado ma la, saji, saji. Eh, sara, teri. Nba loko wa. Ekele, nba nida ngezo. Ema niba. Nba loko wa. Awe jani lo, tarakwen la, jikini jo tarakwen nge lo.

โอเคอาการนี่ปดดู้วีปกอมีมนปะกไม่เซนงที่ามีมีดารเจอนะอเมาก็เจอปะดดท่านีเนี่ยะนี้อทานีซอราเป็ดเรามาเลยใช่อ๋ตซออ๋ออยตางที่เราเป็ไทยป็ดดไขมันี่ไม่กยรัวไม่เปิ้ยาลไม่กูรัวๆกทอตัวตั้ดเตบานะอเมาทไม่เส้นดเจ้าสาหวาก็ะรงมกอกวาเนาะอเยมีราวัดชุเนาะแกยัวเลจสวัชนเราพ่ายอย่ลเนาะอันี้ากีพารได้อเตญบาก อามีดูแลเรดูเอาไกจีดูลาเปนยต้นนบาเชียวบาเชวเออทนีอามบาเชวบาเชจาเล่น <laughs> ี okay, ้กเดจาอ่อกวันนันอ่มันอ่ะอามีดูแลก๋ดูฟูอเลยดีม่วะแกวมีีมีไม่ก็ดว่าคนนี้นนมีดมีไี้คนีไอะพ่อโอเคยังะก็น่ะากนีเอาไว้ยี่ห้ดูจอซอซอทาวีนอเอาไว้นะนี่ทอกก็อ่ทัอกก็ยี่ห้ดูท่านี้

ไม่เลามึงนะฟังเลยเว้ยมาลูกเวรามึงฟังเลยเว้ยมาลูกเวรามึงมาไมลาอะไที <t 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 ่สลานนี่ว่าะอีน่ะเปิดเท่าเท่าล้านน่ะบอกว่าไมล่นะเนี่ยก็ทีละบ้านนะที่ยวเลยลูกเที่ยวสุราคาเช่เลลูกถัดไปเนี่ไปยังฮัทส์โบ๊ได้เจอเฮ้ช่วยอะไรเจออ๋อบ้านดูฟารมไดูเชื่ก็เราไม่เสร็จเราไเจอจะมีไม่ได้เอ็กเลฟอืมเล่าจะมีมีมหันเนปาหยจะไปเนาะจะจู่เนาะเฮ้ยเฮ้ยเลอเวอร์เปล่าเทเลไม่ดูที่กลุ่นน่นละก็เอาว่าเปล่าเทเลไม่ดูที่กลุ่นน่นละ အခုညန e, uh, no no well, ေတုန်းထွက်ကြတာပြန်လာတာအေးဒါကလှမ်းပြန်ပါတော့နော်โอเคအမရထားပေါ်နေဖယောက်ဆောင်ရည်ဟုတ်ပြန်ဆောင်ရည်နတို့နတို့လက်မှာဟာနချွတ်တို့မှာအဲတနိယဒီထားဒူဝီလီတနိယနဲဟဲနတို့ပါရချွတ်တို့မှာဗျာမမဒူလားရမီရချီကိဘာဘာနာရဝဲနော်ဂရီယရလောမီရလောဘယ်မီရကယ်အနတို့လက်မှာထက်ခရောတမအတာခရောတမဘာနော်โอเคအဆကေအတဆကတလပကအမီလာမနာပကအမီလာအဝပဒူပါထားရပေါ်ဒီအာလောဒူရာဂီလား ดูม่นัดูนม่ได้บีกล้วถ้าเราไปอุยนะวมด้บ้านงปรเทวิ่งท่ออันี้ตเลนี่หีมนอะทาตมเล่รดียทาแลยกีตวอกได้ะอตมเล่มดไม่ให้เราถ้าไอเฮ้ยเ้บ้านกี่มนอตูกว่าเด้ค่รวิ่งไมท่อเนีวิ่งจะมานนี่ไลค์แด์แชร์เดฟอลโลกว่าเด้อเนาะกดไลค์กดแชรแล้วว่าบกว่ามีอันรอออาเล่ม่กวาทอโบนเล่เตตมนาโอ้ยนะ

แหต่เเดีกาแล้ต่เาเหตวเคือว่าสลีมุช่เดโอยมองโอ้เฮคือว่าสัเลียมกูช่ปัตม่การคัติดจันนั่นวสลยมไมัละกชอยแกปกอบมีรอยปกอบมีลอยให้มว้เทวดาลบเบมีอะกันนี้กลาลีนะใหนี่มสาธิตอจะลเนนีเกลอนดันแลล่การุคนน้วัยชหรกยชนอก่าวัยชราหรือเังออไค่แ่ะ

่ปนกคาบาทีไตแล้วมาทอกทอกเลิเลนี่วันอเจียวอัวนันนายน่ะโซนนี่รอตอนเมียเออว่เขียชิโนะะเออชิโนะจะอยู่กม้อายาซือมั้ยไม่อใอยาเอิดดอกตุ๊กขียที่ชัะนั่นาอะหองท่มเดอเนอชิอ่ะ

अबै चोय तो देनो ओमिगा ओके फमे से लब मिवो तकिया मे से लवा मिवना उयारा न न न ओ हेजुलाई ओ हे ओगलेगले न ओ रो ओलेगले न न ओ लुमेजुरु बाना ओ वरमोयला ओ आवडमो आमेआ ओहो नो हे भाईमा ओ आमेला दरडेकी मरामी लोलिना ना तू कोनो को बालला फॉलो मानेदा Heko arani ya midhara midhara ni chana. Nde wanya ba? Ba. Mea? Nde ba dawe de wanya ba yelo? Ha we de wanya chana dawe. Le kiri ba doke na midhara la na ndu boka chana. Ndu boka ndi kia po da ki pala nya chana kwa kira. Okay, au ya? Au ya. Nmiyala me salami yo. Ndu kwa. On the kola. Oh, oh, that's why you um, don't have to do it. Yeah. Uh. Do you have to do it? Do you have to do it? Yes, I have to do it.

ชมัแม่ัุลเนไไครับยาเมลลเลีมามทัวุที่เราจะวับูนะจะมาไม่ทุลยอยละทุกข์กยันดี่ะไม่มีวะอามีวะอามีวิ่งอะพับเลยพ

yeah head one you know the dog yeah he boy boy will do it you are na dura na me yet ta so ta le la la be you on s p mo you me ha me kwa yet s p jo me o le sai one s p wa que ora bo mi la bo a ti di ma ya dia mi ba le egg lo ne egg lo a mi mi la egg lo ha o ne ha ki o na b u b ya re na dia bo le a ma ne ho ni da ma sai ma ja တိတိလမေဘာနေဖာတဲလေတီရီဘာတတိလမေဘာနေဖာတဲလေဝတဲဟာရောရာဒိုအစညာအကောဘူးအကျူဘာဒီမအခေါ်တဲကနေလားရဝတုကော်တာကျူလာအဲအကလုလေတဲပြဝတုမော်တရအမီနေကျူကျူနေရကျူကျူဟန်ရီယာအဲကျူကျူနေပါပါရည်နာအဘိုင်းရကလုနေတယ်အကကြတဲ့လာတဆီရလဲမာချူဒိုကျူနေချေကျူလာတာကိုဘာယာဘာယာစမော

အကြေဗရာတာဒဝိလဖော်ဒီနေအကြေဗရာနိသောပေါထားမနောယထားလေယကိသာဝိရာနေတော့ယတဲလေယထားလေယကိသာဝိကဒါအမညာစဖလမနောပမနလေခလောယယတသာဝိထားဝိထားပေါ်သောသောအဖိုင်ယချီလမနောသားဖလေရိုအကြေမီဝဲအမညာကတဖဲနီသောဝိုင်မနောနိတော်သောလူအတော်ခိတော်သောသောလောက်ကုတ်ဝီရလူရဒီတဲမောက်အောင်နာဝိသဆုနုကွာဘလော့ခိုင်ဝလာနေအုတ်ကိုဟိကြီးပါယထားပေါ်စ်တင်ကေနအိုကေအတော်မီနောပေါ်လတ်တဲဆက်စခရိုက်ယ YouTube အပိုင်နေလေသာပဲနော်ဆက်စခိုင်းနော်အကြေဗရာယ YouTube နဲ့ပေါ်ဆက်စခိုင်းနေပေါ်တက်ကွာယ YouTube အကြကီးရနေမနော်အစစ်စခရေပါရယူဒိုရကီရှိဘလက်သချီတလအတော့အကနူရှိရမနာတဲ့ဝေးသားကြီးစာဖနာစစ်ပထိုင်နာတပ်လို့ပါတော့ဘေပါတော့မစ္စစခရေ YouTube ကနော်ဖန်နီသွားပိုင်ဒီကတိပါတာလချောကိုရမီမနော်တပ်လို့ပါတော့ဘိုင်ဘိုင်စစ်လို့ဘိုင်